วันนี้เรามาทำฉู่ฉี่ปลาทูกันนะคะ รสชาติเข้มข้นเลยค่ะ เริ่มจากนำปลาทูนึ่งนะคะ มาทอดในน้ำมันให้เหลืองกรอบค่ะ ก็ตักพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาคั่วเครื่องแกงผัดเผ็ดนะคะ คั่วในกระทะแล้วก็น้ำมันให้หอมเลยนะคะ พอเริ่มหอมแล้ว เราก็ใส่กะทิกล่องลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำตาลทรายครึ่งช้อน ผงปรุงครึ่งช้อน น้ำปลาครึ่งช้อนนะคะ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นนำปลาทูลงไปนะคะ คลุกกับซอสนะคะ คลุกแบบนี้เลยค่ะ ให้เข้าเนื้อนะคะ จากนั้นเราก็โรยพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดให้หอมนะคะ หลังจากโรยใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวของพริกแกงฉู่ฉี่นะคะ ก็จะหอมอร่อย เสร็จแล้วค่ะ ฉู่ฉี่ปลาทู เพื่อนๆลองไปทำกันแลนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ